ได้นึกถึงวัดแห่ง
เราจะนึกถึงกุ้งเผา
ถูกต้องค่ะ
เออ
แล้วก็เราจะนึกถึงอะไรอาสมฤาษีเนนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะหลายต่อหลายที่ใช่ไหมที่เราพาไปแต่ว่าที่นี่วัดศรีผวังอยู่ในตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันนะคะไปพบกับคุณน้ำฝนคุณ
อา อา อาสม อาสมเกือบลืมแล้วเนี่ยเออ
Netnapa Phuttharaksa อายุสามสิบหกปีเธอเป็นนักธุรกิจสาวค่ะมาทำพิธีบวงสรวงหลวงพ่อเฒ่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพระนครศรีอยุธยา
ครับ
หลังจากที่เธอเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจค่ะเธอนำพานพุ่มที่ประดิษฐ์เองนะคะ
โอ้นี่ นี่นักธุรกิจสาว Working Woman
ใช่ เออถูกต้องและก็การแสดงหนังตะลุงเนี่ยเอามาถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
คุณน้ำฝนนักธุรกิจสาวท่านนี้เธอบอกว่าบ้านเกิดอยู่ที่ตำบลทับน้ำแล้วก็มีความศรัทธาเชื่อว่าหลวงพ่อเฒ่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากช่วยดลบันดาลเรื่องของโชคลาภการงานสุขภาพก่อนหน้านี้นะคะมีการบนบานเอาไว้ว่าถ้าหากกิจการรับจัดพานพุ่มของเธอเนี่ยประสบความสำเร็จ
เออ อืม
เธอจะนำพานพุ่มและหนังตะลุงมาแก้บน ซึ่งครั้งนี้กลับมาเพราะว่ามาตามสัญญาแล้วจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ
อืม
บรรยากาศในงานก็อย่างที่บอกเป็นไปอย่างเรียบง่ายอบอุ่นมีชาวบ้านมีญาติโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญกันคึกคักหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีสีสันน่ารักจังหนูน้อยวัยสองขวบ
ยังไง
ออกมาเต้นตามจังหวะหนังตะลุงอ่ะน่ะน่ะ
อา เอ๊
โอ๊ยเอ็นด
จะ
ยๆๆ ๆๆ
จะเออ
เอูอ
เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นสีสันเห็นไหมอ่ะมีการแสดงหนังตะลุงเหมือนเป็นการแบบแก้บนถวายเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะ
โอ้
ครับ
ดีงามดีงามนะคะ อีกที่หนึ่งอยากจะพาไป